เหรอเปลี่ยนเป็นสีส้มโอเคเอาอะไรอีกคะอะไรอีกคะ อะไรอีกไหมคะ อืมไหนไหนใส่กระโปรงให้สวยๆหน่อยสิ กว่าจะได้เต้น
แล้วก็ไม่ได้เต้น
ก็ก็ไม่ได้เต้น ไม่ได้เต้นเพราะว่าเธอ
ยืนปุ๊บ เล่นกับริบบิ้น
เธอเล่นอย่างเดียว
เล่นริบบิ้นอย่างเดียวหยิบริบบิ้นเล่นโปรดอยู่คนเดียว
เล่นอย่างเดียว
ไปเต้นมาแล้วเหรอคะ
เต้นมาแล้วค่ะเต้นมา
เรียบร้อยแล้ว
นี่ไงอยู่นี่
ก็ให้เต้นก็ พอดีก็ยิงไอ้ไอ้ที่ปุ๊บแล้วมีริบบิ้น หยิบกับริบบิ้นเล่น
เล่นเล่นอย่างเดียวไม่เต้นกับเขาเลย
กลับบ้านหาคุณยาย
อืมได้ดาวมาด้วย
มามาเก็บก่อนเดี๋ยวยับหมดแล้วเนี่ยริบบิ้นคือยับหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยยับหมดแล้วยับหมดแล้วเก็บไปก่อน
ได้ดาว
ยับหมดเลย
เอาอะไรคะทานแค่นี้เหรอแค่นี้แค่นี้จริงๆนะ มีอีกไหม
ป้าดูซิป้าดูซิ
เอาน้ำไหม
โอ้ป้าดูสิ
โอ้โห
อ่ะให้ดูหน่อยขอดูโชว์หน่อยโชว์ให้ดูหน่อย
ป้าดูซิ
<laughs> ยายซิมยายซิมที่ไหนก็ไม่รู้ แม่แม่หยิบรูปมาผิดหรือเปล่ายายซิมที่ไหนอะ
มันเด็กตอนแรกนึกว่าเด็กผู้ชายเอ้าดูอีกรอบหนึ่งเอ้าอยู่ใบสุดท้ายเลย
มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอ่ะ
ทำไมถ่ายคนที่สวยที่สุดของห้องกลายเป็นอย่างนี้ไปได้
อ้วนกับเขาเลยมั้ง
ไม่เห็นมีใคร กระปุกเป็นกระปุกเลยเห็นมีกระปุกอยู่คนเดียวเนี่ย
ค่ะกลับบ้านหาคุณยายสามสิบสามบาท
เท่าไหร่คะ
สามสิบสามบาท
อันเดียวเหรอคะ
ที่กลับบ้านเร็ว
พรุ่งนี้เรียนตามปกตินะคะ ยับหมดแล้วยับหมดแล้วลูกยับหมดแล้วครับจับพังหมดเลย
อ๋อลูกเขายับเลยอยากเล่น
นี่เท่าไหร่
จะ
ก็อยู่นี่ อยู่นี่ไงคะ ก็ยายก็อยู่นี่ไงคะนี่ไงอิมอะ
แต่เมื่อกี้มารถเท่าไหร่
ห้าสิบสามบาท
โอ้โหรถ เอารถมาก็จอดไม่มีที่จะให้จอดเลยรถจอดกันแน่นดีแล้วที่เขาสั่งว่าอย่าเอารถมา
ใช่ เขาบอกว่าทางที่ดีไม่ต้องเอารถมาแล้วจะออกก็ออกก่อนก็ไม่ได้เพราะว่าจอดกันหมดแล้วกลับนะคะบอกก่อนเร็ว
แต่พวกเขาเอามากันเต็ม
จ้าพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายลูกสวัสดีค่ะ
ที่เห็นดูว่างๆกลายไม่ว่างเลยนะ
เออที่กว้างๆค่ะไม่ไม่พอจอดไป ลูก มาเร็ว
เก่งจริงว่ะ
ปึ๊บปึ๊บน่าลงได้ด้วย
อนุบาลพูดภาษา อนุบาลพูดภาษาอังกฤษ